รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
NBT เรามีข้อมูลมากมาย ที่พร้อมจะช่วยคุณ หากคุณมีเรื่องใดที่คิดไม่ออก ก็บอกมาทางนี้ เราตั้งมั่นตั้งใจพร้อมเดินร่วมทาง อยู่เคียงข้างคุณ หากคุณกำลังมองหาที่ปรึกษา เราอยู่ตรงนี้ แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT มีคำตอบครับ วันนี้พบกันในวันพุธที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคำถามมีคำตอบทุกปัญหามีทางออกเช่นเคยกับรายการ NBT มีคำตอบนะครับ วันนี้เราอยู่กับกระทรวงแรงงานครับ หากคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานหรือว่าเป็นนายจ้างครับ ติดขัดปัญหาเกี่ยวกับกฎระเบียบหรือว่าข้อกฎหมายสามารถที่จะขอรับคำปรึกษาได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงคนไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศแล้วไปเจอสถานการณ์ความรุนแรงต่างๆนะครับ ต้องการความช่วยเหลือวันนี้เปิดสายตลอดทั้งรายการครับ ผ่าน ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สาม หก แปด เก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สาม หก เก้า ศูนย์ ครับ มีทีมงานจากกระทรวงแรงงานสองท่านพร้อมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับคุณผู้ชมครับ อยู่กับคุณกมลชนกเถื่อนสุริยะครับ ท่านเป็นนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการครับ แล้วก็อยู่กับคุณอรดีอิ่มทรัพย์ครับ เจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องทุกข์นะครับ ก็สามารถที่จะขอรับคำปรึกษาได้อย่างต่อเนื่องครับ จากสถานการณ์ ความตึงเครียดนะครับในอิสราเอลแล้วก็อิหร่านที่เกิดขึ้นปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ รวมถึงกระทรวงแรงงานเองมีบทบาทในการให้ความช่วยเหลือคนไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ลงรายละเอียดกันอย่างชัดเจนครับ อยู่กับท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานครับ ท่านสมาส ปัทมะสุคนธ์สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านรองครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปดูสถานการณ์ล่าสุดนะฮะในตะวันออกกลางความตึงเครียดเป็นยังไงบ้างครับปัจจุบัน
ครับตอนนี้ก็จริงๆก็อยู่ในช่วงที่จุดยิงอยู่นะครับคือจริงๆผมขอย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่สิบสามมิถุนายนนะครับวันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ยเกิดสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเกิดขึ้นมาคราวนี้ไม่เหมือนคราวที่แล้วที่ที่เรามาคุยกันเมื่อสองปีที่แล้วนะครับเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องในในอิสราเอลมันมีทั้งตรงฉนวนกาซานะครับตรงนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่คราวนี้เป็นสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล พอเกิดสงครามนั้นเกิดขึ้นมาก็ดำเนินไปประมาณสิบสองวันจนถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาก็มีการข้อตกลงบรรลุข้อตกลงที่จะหยุดยิง ในช่วง สิบสอง สิบสอง วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดเหตุเสียชีวิตทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิต ยี่สิบแปด คน แล้วก็ทางฝั่งอิหร่านเนี่ยเสียชีวิตประมาณ หกร้อยห้าสิบ คน บาดเจ็บหลายพันคนนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่ายังโชคดีอย่างหนึ่งคือว่าคนงานไทยไม่มีทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตเลยนะครับซึ่งผิดกับคราวที่แล้วคราวที่แล้วเนี่ยก็จะเสียชีวิตเยอะหน่อยนะครับคราวนี้ทั้งในอิหร่านทั้งในอิสราเอลเนี่ยไม่ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต วันนี้เรามีคนงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลวันนี้เรามีอยู่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย คนนะครับมากกว่าคราวที่แล้วเนี่ยคราวที่แล้วมีประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครั้งนี้มี สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย คนส่วนใหญ่เขายังอยู่ในภาคเกษตรประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย คน แล้วก็อุตสาหกรรมประมาณสักพันคนนะครับแล้วยังมีอยู่ในก่อสร้างประมาณ สองพันห้าร้อย คนอื่นๆอีกนิดหน่อย
ครับ
นะครับก็ตอนนี้ในอิหร่านเรามีคนงานอยู่หนึ่งร้อยเก้าคนนะครับส่วนใหญ่ก็ไปทำฟาร์มกุ้งอยู่ที่นู่นประมาณเจ็ดสิบคนแล้วนอกนั้นก็จะเป็นประกอบกิจการนวดประมาณสามสิบเก้าคนครับผม
ครับเดี๋ยวฉายภาพให้คุณผู้ชมเห็นนะว่าจริงๆแล้วคนไทยที่เดินทางไปทำงานในอิสราเอลถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นพอสมควรเลย
ครับ
นะฮะเป็นเพราะอะไรครับคนไทยจึงนิยมเดินทางไปทำงานในอิสราเอลครับ
คือจริงๆก็ต้องเรียนคุณเจตตรงๆก็คือว่า ในประเทศอิสราเอลเนี่ยมีมีค่าตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้ว งานที่คนอิสราเอลให้คนงานไทยไปทำที่เราบอกว่าเกษตรเนี่ยเหมาะสมกับคนงานไทยอย่างที่เราไปทำงานอยู่ในอิสราเอลเนี่ยคนอิสราเอลจะพึงพอใจอย่างมากในการที่ให้คนงานไทยไปทำเกษตรเพราะว่า อย่างที่เราทราบกันนะครับคนงานไทยเนี่ยก็ก็คือเกิดมาก็อยู่กับการปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนี่เป็นวิถีชีวิตปกติของเขาอยู่แล้วเมื่อเขาไปทำงานที่นู่นเนี่ยก็ทำให้เขาทำงานได้ดีแล้วก็เข้ากับคนอิสราเอลได้ดีแล้วที่สำคัญคือค่าตอบแทน ค่าตอบแทนที่ได้เนี่ยก็อยู่หลัก ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทนี่คือนี่คือมาตรฐานพื้นฐานทั่วไปแล้วยังบวกค่า
ครับ
โอ ที อะไรเข้าไปอีกก็มันก็ได้ค่าตอบแทนซึ่งค่อนข้างสูงอันนี้เป็นแรงจูงใจอย่างหลักที่ทำให้คนงานไทยต้องการไปทำงานที่อิสราเอล แล้วช่วงหลังเนี่ยพอ เกิดเหตุหลังจากวันที่เจ็ด ตุลาปีหกหกขึ้นมาเนี่ย ทางอิสราเอลก็ต้องการแรงงานไทยมากขึ้นเพราะว่าเขาต้องการใช้แรงงานไทยทดแทนทางแรงงานทางปาเลสไตน์
ครับ
ก็เราก็เข้าไปทดแทนอยู่ตรงนั้นก็อยู่จำนวนหนึ่งครับผม
นะฮะนี่ทำให้เราเห็นตัวเลขคนไทยที่ไปทำงานในอิสราเอลเนี่ยเพิ่มขึ้นล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย คน
ใช่ครับสามหมื่นกว่า
นะ ถ้าดูย้อนกลับไปสองปีตอนนู้นที่มีการเดินทางกลับมาด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นสักหมื่นกว่าคนได้
ได้ครับก็วันนั้นที่เราคุยกันก็เราคุยตัวเลขกลมๆประสามหมื่น
ครับ
นะครับเราคุยตัวเลขสามหมื่นแล้วก็มีคนเดินทางกลับมาหมื่นหนึ่ง
ครับ
ครับวันนี้ก็เดินทางเดินทางไปทำงานเพิ่มขึ้นอีกหมื่นหนึ่งครับ
ครับ
ก็เป็นสามหมื่นเก้าวันนี้ครับ
ครับ เอาเฉพาะที่อิสราเอลเนี่ยฮะอย่างสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ครับ
มีมีมีเดินทางเคลื่อนย้ายไหมฮะที่ผ่านมา
คือจริงๆคราวนี้กับคราวที่แล้วเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับคราวนี้อย่างที่เราติดตามจากข่าวเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการยิงจรวดซึ่งกันและกันนะครับเป้าหมายก็ค่อนข้างชัดเจนขึ้นในเมือง ซึ่งคนงานส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะอยู่ในในในฟาร์มในไร่นะครับก็อย่างที่บอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราทำงานเกษตร
ครับ
การเกษตรเนี่ยก็จะไม่อยู่ในเมืองก็จะอยู่นอกเมืองนะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นการสู้รบกันชายขอบมันก็ทำให้คนงานไทยได้รับผลกระทบมากกว่าคราวนี้คราวนี้เนี่ยก็เป็นการยิงจรวดซึ่งส่วนมากคนงานไทยก็จะอยู่อยู่นอกเขตที่เขาโจมตี
ครับ
ก็ได้รับผลกระทบไหมได้รับผลกระทบครับแต่ก็จะเห็นจากตัวเลขว่าเราไม่มีบาดเจ็บและเสียชีวิตก็มันไม่รับผลกระทบโดยตรงเท่าไหร่ครับ
ครับผมนะฉายให้คุณผู้ชมเห็นภาพแบบชัดๆนะฮะคือจริงๆถ้าดูจากภาพข่าวเนี่ยคือความรุนแรงมันน่าจะหนักกว่ารอบที่ผ่านมาแต่ว่าพอไปโฟกัสดู
ครับ ครับ
การสู้รบแล้วเนี่ยคือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับกลุ่มแรงงานไทยที่เดินทางไปเนี่ยมันมันคนละบริบทกันเลย
ใช่ครับแต่ถ้าคุณเจตเห็นแอปพลิเคชันที่จะพิกัดจรวดเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าจรวดจะโจมตีเป็นจุดๆจะจะส่วนมากจะอยู่ในในตัวเมืองในในเขาโจมตีเป้าหมายคือในตัวเมืองเพราะฉะนั้นในตัวเมืองเนี่ยคนงานไทยที่เข้าไปเกี่ยวข้องตรงนี้โดยหลักๆก็จะมีคนงานก่อสร้าง
ครับ
กับคนงานร้านอาหาร
ครับ
ซึ่งถึงตอนในตอนในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็บอกแล้วให้เขาหยุดงานทั้งหมดนะครับเราก็บอกทางการเซลล์ก็ประสานให้หยุดงานทั้งหมดไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนคนงานเกษตรซึ่งอยู่ในในไร่เนี่ยก็
อืม
อยู่ใกล้หลุมหลบภัยที่ที่จะทำได้ก็ถามว่ามันมีเหตุร้องเรียนไหมก็มีเหมือนกันนะครับว่าคนงานบางทีไปทำงานไกล กว่าจุดที่หลบภัยเราก็แจ้งทางทางเราเรียกนู้นว่าเป็นองค์กรเรียกว่าพีบ้าที่ดูแลแรงงานต่างชาติในเรื่องนี้เขาก็จัดให้มีหลุมหลบภัยใกล้ขึ้นบอกนายจ้างว่าไม่ต้องเดินทางออกไปไกลกับหลุมหลบภัยให้ทำงานอยู่ใกล้ๆหลุมหลบภัยก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ
ครับผมเห็นภาพชัดเจนนะฮะเดี๋ยวไปดูที่อิหร่านบ้าง
ครับ
นะ คนค่อนข้างรู้น้อยเหมือนกันนะว่าจริงๆคนไทยไปทำอะไรที่อิหร่านเนี่ยฮะ
ส่วนใหญ่ที่อย่างที่ผมเรียนคุณเจตครับก็เจ็ดสิบคนถ้าเราแบ่งหนึ่งร้อยเก้าคนเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆเจ็ดสิบคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับฟาร์มกุ้งก็ไปเพาะเลี้ยงกุ้งเขาในตรงนี้เขาก็ไปเพาะเลี้ยงกุ้งอีกสามสิบเก้าคนเนี่ยก็ทำงานอยู่ร้านนวด
ครับ
ร้านนวดก็สามสิบเก้าคนก็ทำงานอยู่ตรงนั้น ครับรายได้ก็ก็พอประมาณครับไม่ไม่ไม่สูงเหมือนในอิสราเอลแต่ว่าก็ก็พอประมาณ
ครับ
สามสี่ หมื่นน่าจะได้ครับ
สามสิบหมื่นก็ถือว่า สูงกว่าในประเทศไทย
ครับครับสูงกว่าครับ
ครับผมนะฮะสองอันหลักๆนวดสปานะฮะแล้วก็ฟาร์มกุ้งนั่นเองครับ อย่างอย่างของในอิหร่านเองเนี่ยฮะมีสถานการณ์แต่ว่าถ้าเทียบเทียบเคียงกับอิสราเอลอย่างเงี้ยคือเรามีความห่วงใยยังไงไหมฮะ
คือ ก็อย่างที่ผมเรียนครับการโจมตีไม่ว่าทางอิสราเอลหรืออิหร่านเนี่ยเขาเป้าหมายเขาค่อนข้างชัดเจนคือในเมือง
อืม
ในแหล่งเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับก็อย่างคนงานของเราก็ส่วนมากก็อยู่ในเมืองที่ในอิหร่านเขาอย่างคนงานที่เป็นร้านนวดร้านอะไรก็ก็ตอนนั้นเขาอพยพออกมานอกนอกกรุงเตหะราน
ครับ
นะครับไปอยู่ในจุดปลอดภัยทางสถานทูตไทยที่อิหร่านก็ดำเนินการเรื่องนี้ให้คนอพยพออกมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแต่ตอนนี้ก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับคือกลุ่มกลุ่มคนงานนวดเนี่ยสามสิบกว่าคนเนี่ยก็กลับเข้าไปอยู่ในเตหะรานแล้วก็ทำงานปกติละตอนนี้เขาเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วก็คนงานสี่สิบคน จากจากเจ็ดสิบคนของคนงานกุ้งวันนี้เดินทางออกจากอิหร่านแล้วก็น่าจะถึงไทยพรุ่งนี้ ก็เนื่องจากหมดสัญญาเขาก็กลับมาตามปกติของเขา
ครับ
ครับผมครับ
นะเห็นภาพครับทีนี้ หน่วยงานของกระทรวงแรงงานเองเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในพื้นที่ที่มันเกิดสถานการณ์ขึ้นประมาณไหนยังไงฮะไปเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือหากมีสถานการณ์อะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
คือจริงๆพอเกิดเหตุการณ์ในวันที่สิบสามเนี่ยทางท่านปลัดกระทรวงแรงงานก็สั่งให้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือคนงานไทยนะครับทั้งสองประเทศก็มีผมเป็นผอ.ศูนย์นะครับก็ดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกประเทศ โดยเรา มีหน่วยงานของเราที่เราเรียกว่าเป็นฝ่ายแรงงานอยู่ในสถานทูตอย่างที่กรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลเราก็มีฝ่ายแรงงานอยู่ที่นั่น
ครับ
นะครับอย่างในอิหร่านเนี่ยเราไม่มีโดยตรงแต่เรามีอยู่ที่ ยู เอ อี ซึ่งเป็นเตหะรานเนี่ยเป็นเป็นเขตอาณาของของ ยู เอ อี ซึ่งเขาก็เข้ามาดูแลในเรื่องนี้ครับเราก็ประสานงานผ่านสองสองหน่วยนี้เป็นหลักครับ
ครับผมนะฮะก็คือมีฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงเทลอาวีฟนะฮะดูแลคนไทยที่อิสราเอล
ครับ
นะฮะแล้วก็มีฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงอาบูดาบี
ครับ
อันนี้อยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คือ ยู เอ อี
ครับผมแต่ว่ามีพื้นที่ครอบคลุมในการดูแลในโซนกาตาร์โอมานแล้วก็อิหร่านด้วย
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็ยังมีเรายังอยู่ที่ริยาดอีกอีกที่หนึ่งนะครับก็ตรงนี้เขาจะดูแลประเทศในตะวันออกกลางที่เหลือนะครับที่ที่เราจะดูแลได้ครับ
ครับผม ครับ อ่านะฮะ ครับคือถ้าขยายความคือใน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 โซนนี้คือมันยังไม่มีสถานการณ์ความรุนแรง
ครับ
แต่ว่าเราไปเตรียมความพร้อม
ครับ
หากหากมันมีอะไรที่ มีสถานการณ์ก็พร้อมที่จะดูแลกลุ่มผู้ใช้แรงงานไทยได้
คือคือความจริงทั้งสามแห่งเนี่ยเป็นเป็นที่ที่ทำการถาวรของเราอยู่แล้ว
ครับ
นะครับในเมื่อสถานการณ์มีสถานการณ์เปลี่ยนไปเป็นสถานการณ์สงครามในลักษณะนี้
ครับ
เขาก็ดำเนินการเรื่องการคุ้มครองแรงงานที่อยู่ในเขตอาณาของเขา
อืม
นะครับเราก็ประสานงานผ่านตรงนี้แล้วทางท่านปลัดกระทรวงก็ยังสั่งการว่าให้มีการเตรียมตอนนี้เราเตรียมคนไว้เพื่อจะไปช่วยสนับสนุนหากมีเหตุเกิดขึ้นนะครับคือโอเคละวันนี้อย่างที่เราคุยกันว่ามันทำข้อตกลงหยุดยิงเรียบร้อยแล้วทั้งสองประเทศเขาทำข้อตกลงหยุดยิงกันแล้วก็ยังไม่มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังเปราะบางเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมหากมีความช่วยเหลือเราพร้อมจะส่งคนไปช่วยที่จะจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอพยพหรือช่วยเหลือคนงานออกจากพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยครับ
ครับ ครับผมนะฮะขออนุญาต ขยายความนิดนึงฮะสำนักงานแรงงานในซาอุดิอาระเบียที่กรุงริยาดเนี่ยนะฮะก็คือจะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซาอุดิอาระเบียคูเวตบาเรนจอร์แดนเยเมนอิรักซีเรียเลบานอนอียิปต์แอลจีเรียแล้วก็โมร็อกโก
ครับ ครับ
นะฮะใครก็คือถ้าใครทำงานอยู่ในประเทศเหล่านี้เนี่ยสามารถไป
ถูกต้อง
ขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือได้
ได้ครับ
ต่อเนื่องนะฮะ
ได้ครับได้ครับได้ต่อเนื่องก็ตอนนี้จริงๆแล้วถ้าพูดถึงการขอคำปรึกษาหรืออะไรก็ตอนนี้ก็ยังน้อยอยู่ครับไม่ไม่ไม่ได้เยอะ เหมือนอย่างคราวที่แล้วนะครับเหมือนอย่างคราวที่แล้ว
ครับผมนะฮะทีนี้มาตรการในการให้ความช่วยเหลือบ้างครับเป็นยังไงครับ
ครับ คือตอนนี้ก็ อย่างเราเนี่ยเรามีการตั้งศูนย์นะครับอันที่สองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วเราตั้งศูนย์ที่การช่วยเหลืออันที่สองเนี่ยตอนนี้เราทำเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชันตัวใหม่ของเราขึ้นมาเราเรียกว่า Smart จี โอ อี เอ นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้จะใช้ในการติดต่อกระทรวงแรงงานในทุกๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญในสถานการณ์อย่างเช่นนี้ก็คือสถานการณ์สงครามเนี่ยเขาสามารถที่จะ บอกพิกัดได้ชัดเจนอย่างเหมือน จี พี เอส
ครับ
นะครับว่าตอนนี้คนงานอยู่ตรงจุดไหนถามว่าเอ๊ะกระทรวงแรงงานให้คนงานไปทำงานต่างประเทศแล้วไม่รู้เหรออยู่ที่ไหนคือ วันแรกที่เขาไปเราทราบครับ
ครับ
สองวันเราทราบแต่พอผ่านไปปีหนึ่งผ่านไปสามเดือนเนี่ย คนงานก็มีการเปลี่ยนงานไปในในคนนายจ้างต่างๆแล้วบางทีเขาไม่ได้แจ้งเราพอไม่ได้แจ้งเราเราไม่ทราบ พอเกิดสถานการณ์เนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยว่าคนงานตรงนี้อยู่ที่ไหนเรารู้ที่เดิมแต่ไปก็ไม่เจอเขา
ครับ
อย่างเงี้ยครับพอสมมติว่าเขาใช้แอปพลิเคชันตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยก่อนเดินทางเนี่ยเราให้เขาโหลดในโทรศัพท์ทั้งหมดแล้ว แต่ปัญหาตอนนี้คืออะไรปัญหาตอนนี้คือเขาไม่ได้เปิดให้ติดตาม
ครับ
ครับคือถ้าเราถ้าเปิดให้ติดตามปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถทราบพิกัดก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดว่าคนงานไทยฟังอยู่หรือว่าทางญาติพี่น้องทางนี้ฟังอยู่ผมว่าเปิดให้ติดตามครับไม่มีอะไรน่ากลัวเปิดให้เราเปิดให้เราติดตามเราจะได้ทราบพิกัดว่าท่านอยู่ตรงไหนหากมีเหตุเราได้เข้าช่วยเหลือทันเพราะว่าเราสามารถบอกได้เลยว่าจุดจุดเนี้ยนายกอยู่ที่ตรงนี้อย่างนี้เลยครับ
ครับ นะฮะก็เป็น
ครับ
จี พี เอส ที่ กระทรวงแรงงานเองเนี่ยจะสามารถดูแลพี่น้องคนไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศได้ในทุกๆประเทศโดยเฉพาะประเทศที่มันอาจจะมีสถานการณ์เปราะบางแบบนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวมีตัวอย่างขึ้นมาหน้าจอคือจริงๆคือสามารถคลิกได้เลยใช่ไหมฮะว่า
ใช่ครับ
นายกอยู่จุดไหนยังไง
ใช่ใช่มัน
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงครอบคลุมนะฮะ
คือจริงๆเรามีมีข้อมูลเกือบทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในนี้แต่ว่าข้อมูลที่วันนี้ในสถานการณ์เช่นว่านี้ที่สำคัญจริงๆก็คือสถานการณ์สงครามเนี่ยเราอยากรู้เขาอยู่จุดจุดไหน
ครับ
เป็นเป็นเป็นประเด็นสำคัญถ้าเกิดเขาเปิดแอปพลิเคชันแล้วเปิดให้ติดตาม คือในนั้นมันจะเขียนคำว่าอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่ง
ครับ
นะครับเปิดตรงปุ่มเนี้ยพอเปิดปุ๊บมันก็จะส่งสัญญาณพอส่งสัญญาณปุ๊บเราก็จะจับได้ว่าอยู่ตรงไหน
อืม อ่า
ครับ
นะฮะแล้วก็เผื่อมี
ครับ
ความช่วยเหลืออะไรที่ต้องการก็สามารถที่จะติดต่อกับ
ใช่ครับมันไม่ไม่
หน่วยงานของเราได้เลย
มันไม่ได้หมายถึงแค่การส่งสัญญาณอย่างเดียวถ้าคุณโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ไปเนี่ยเราสามารถที่ติดต่อกระทรวงแรงงานได้ในทุกๆเรื่อง
อืม
ไม่ว่าจะเวลาเราเข้ามาในในประเทศไทยเวลาเรารายงานตัวเราก็รายงานตัวผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับก็ทำให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นครับผมว่ามันเป็นประโยชน์
ครับผมส่งเรื่องราวต่างๆรวมถึงเห็นบอกว่าจริงๆส่งคำร้องหรือว่าแม้กระทั่งแชทอะไรคุยกับเจ้าหน้าที่ก็ได้เลยนะฮะ
ใช่ครับก็ก็แชทได้ครับคุยได้คุยกันได้แต่วันนี้ที่เราพยายามเน้นที่สุดก็คืออยากให้เปิดให้ติดตาม
อืม
เพราะว่าถามว่าสถานการณ์กลับไปสู่ภาวะปกติ ทั้งหมดแล้วหรือยังเราอยู่ในระหว่างเฝ้าระวัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเปราะบางครับอาจจะเกิดอะไรเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดไว้เนี่ยมันทำให้เราทราบและวางแผนได้ถูกว่าเราควรจะจัดการคนงานกลุ่มนี้แบบไหนอย่างไรครับ
ครับผมฟังมาถึงตรงนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมที่เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานเป็นนายจ้างนะฮะหรือว่าเป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศครับไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนอย่างไรนะครับมีคำถามมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าอยากขอความช่วยเหลือจากกระทรวงแรงงานวันนี้เปิดสายสดๆในรายการนะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สาม หก แปด เก้าครับแล้วก็ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สาม หก เก้า ศูนย์นะฮะก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้อย่างต่อเนื่องครับท่านครับมันมีประเด็นหนึ่งหลังจากมีสถานการณ์ระหว่างสองประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
คือเห็นบอกว่ามีเรื่องของการชะลอการเดินทางไปทำงานในในบางประเทศเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับอยากให้ท่านฉายภาพให้คุณผู้ชมเห็น
ก็ ก็จริงๆก็พอเราพอเริ่มเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยก็เราก็ชะลอการเดินทางโดยกระทรวงกระทรวงต่างประเทศแนะนำว่าเราควรจะชะลอการเดินทาง ไปต่างประเทศทางกระทรวงแรงงานก็มีคำสั่งชะลอการเดินทางไปประเทศทำงานที่อิสราเอลทุกทุกทุก วิธีนะครับวันนี้ก็ยังชะลอการเดินทางอยู่แต่ว่าเราทราบดีครับว่าพี่น้องแรงงานก็มีความต้องการที่จะเดินทางไปนะครับอย่างที่เห็นจากจาก Facebook กระทรวงแรงงานเนี่ยเราก็ติดตามอยู่นะครับว่าวันนี้ผมจะมาออกเนี่ยก็ไปดูในเขามีการบอกว่าวันนี้ผมจะมาออกแล้วดูคอมเมนต์
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าให้ช่วยคุยเรื่องนี้หน่อย
อืม
นะครับว่าว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าสถานการณ์ ถือโอกาสเรียนว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เปราะบางแต่เราในฐานะของกระทรวงแรงงานเข้าใจถึงความต้องการของผู้ใช้แรงงานเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับในการที่จะไปทำงานต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศอิสราเอล ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราประสานงานอยู่กับกระทรวงต่างประเทศเพื่อประเมินสถานการณ์แล้วก็เราจะรีบดำเนินการเรื่องนี้ให้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ทั้งหมดทั้งปวงความปลอดภัยของพี่น้องแรงงานเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับเราคำนึงถึงเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ
ครับผมก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็จริงๆผู้บริหารเองเนี่ยก็ไปไปไปดูความเห็นจากพี่น้องประชาชนความต้องการต่างๆนะฮะแม้กระทั่งใน Facebook ที่ไปคอมเมนต์เนี่ยเราก็ดู
เราเราทราบครับว่าว่าท่านต้องการที่จะไป
แล้ว ครับแล้วก็มีการประเมินอย่างต่อเนื่องแต่ว่าการที่จะเปิดให้เดินทางไปทำงานในประเทศที่มันแหมหลายคนบอกว่ามันยังเปราะบางอยู่
ครับ ครับ
ก็ต้องมีการประเมินจากหลายฝ่าย
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ก็มีการประสานกับกระทรวงการต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับก็ก็ประสานกระทรวงต่างประเทศอย่างต่อเนื่องจริงก็จะมีคณะกรรมการที่ร่วมกันอยู่ครับว่าดำเนินการเรื่องนี้ยังไงเป็นไงก็เราก็มีการจัดประชุม น่าจะอาทิตย์หน้าจะมีการจัดประชุมอีกครั้งหนึ่งก็ก็จะจะมีการพูดคุยเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ครับผม
พยายามฉายภาพให้คุณผู้ชมเห็นนะว่าจริงๆมันก็มีกลไกนะก่อนจะไปถึงก่อนจะเปิดให้เดินทางไปได้
เรา ครับเราประเมินสถานการณ์เกือบทุกวันนะครับ
ครับ
ครับเราประเมินสถานการณ์ทุกวันว่าวันนี้มันมันถึงไหนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมเห็นบอกว่าจริงๆการเตรียมความพร้อมนะถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือจริงๆจริงๆมันก็นิ่งอยู่
ครับ
นะแต่ว่ามันมีแผนที่เราเตรียมถ้ามันมี อะไรเกิดขึ้นเนี่ยการอพยพทั้งทางบกทางอากาศเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมเอาไว้สำหรับดูแลกลุ่มผู้ใช้แรงงานทั้งหมด
ใช่ครับก็จริงๆก็อย่างที่เรียนคุณเจตนะครับว่าสถานการณ์ก็เปราะบางการเตรียมตัวนี้เราก็จะเตรียมตัวร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กองทัพในการดำเนินการเรื่องพวกนี้ ว่าเราควรที่จะอพยพทางไหน ก็ตอนนี้ก็อย่างอิสราเอลเนี่ยแผนที่จะเดินทางก็น่าจะเป็นในทางบกน่าจะน่าจะเหมาะสมที่สุดเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย น่านฟ้าน่าจะปิดในประเทศอิสราเอลทั้งหมดนะครับถ้าเกิดถึงเวลาตอนนั้นถ้าเราเทียบกลับไปในในช่วงวันที่สิบสามเนี่ยเขาปิดน่านฟ้าทั้งหมดก็เดินทางออกทางอากาศคงคงจะลำบากคงจะทำไม่ได้ก็เดินทางจากกรุงเทลอาวีฟเข้าทางกรุงอามานในประเทศจอร์แดนก็เดินทางกลับมาจากทางนั้น
อืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วเราก็ใช้ทางนี้อยู่ในกลุ่มคนงานตอนนี้มีคนกลุ่มงานเดินทางกลับมานะครับมีกลุ่มแรกในยี่สิบสองคนเดินทางกลับมา
อ๋อ
ผมไปรับด้วยตัวเองก็ก็พูดคุยกับเขา คนทั้งยี่สิบสองคนเนี่ยเป็นคนที่เดินทางกลับมาเนื่องจากผิดเนื่องจากหมดสัญญาจ้าง
ครับ
ก็เดินทางกลับมาปกติแล้วก็แกก็ยังบอกว่าอยากกลับไปอีกนะครับนะครับเมื่อเมื่อไหร่พร้อมเนี่ยเมื่อไหร่ทางนายจ้างเรียกเนี่ยผมก็อยากกลับไปอีกแกก็ยังอยากกลับไป
อืม
กลุ่มเก้าคนที่เดินทางถัดมาก็อีกเก้าคนก็เจ็ดคนก็หมดสัญญาอีกสองคนเท่านั้นที่เขาบอกว่าเขาเป็นเหตุผลส่วนตัวก็ไม่ได้ไม่ได้แจ้งว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร แล้วอย่างเมื่อกี้ที่เรียนคุณเจตว่าคนงานเลี้ยงกุ้งจะกลับมาสี่สิบคนในวันพรุ่งนี้ก็หมดสัญญาเหมือนกันครับ
ครับ
ครับก็จริงๆคนเดินทางกลับมาเนื่องจากการสงครามก็ยังยังไม่ได้ปรากฏชัดเจนว่าว่ามีเยอะแยะครับ
ครับผมถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการเดินทางกลับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าการเตรียมความพร้อมก็มีการดูช่องทางเส้นทางการอพยพไว้ทั้งหมดแล้ว
ครับ ก็ เราเราไปสำรวจเส้นทางครับร่วมกับทางกระทรวงต่างประเทศทั้ง อพยพในอิสราเอลออกไปจอร์แดนหรือว่าทาง อิหร่านออกไปตุรกีก็ก็เราก็ดูเส้นทางเตรียมไว้ครับ
ครับท่านครับผมฟังจากที่ท่านได้มีโอกาสพูดคุยกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยเนี่ยแสดงว่าหลายคนก็ยัง ก็ยังอยากกลับไปทำงานที่นู่นอยู่นะฮะ
ก็อยากครับอยากก็จริงๆแล้วเราพูดคุยกับเขาแล้วเนี่ยเขาเขามีความต้องการแล้วแล้วก็ผมก็ถามว่า แล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้กลับจะกลับมาก็ไม่กลับถ้ามีงานอยู่ไม่กลับ ครับมีงานอยู่ไม่กลับก็ยังอยากทำงานอยู่แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่นายจ้างเรียกเขาจะไปอีกครับก็ก็อย่างที่ผมเรียนเหตุผลหลายๆเหตุผลข้างต้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม อืม
พี่น้องแรงงานก็ก็ต้องการรายได้นะครับต้องการรายได้แล้วงานที่ทำก็เป็นงานที่เหมาะสมกับ คือเหมาะสมกับกับพฤติกรรมของเขา คนไทยชอบอยู่กับต้นไม้ชอบอยู่กับดินอยู่กับเกษตรมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ให้ไปทำงานอื่นมันที่เหนื่อยเขาก็ไม่ชอบนะแต่เกษตรเหนื่อยเขาโอเคมันอยู่กับต้นไม้เขาเป็นที่แบบพักพิงเขาก็ชอบนะครับแล้วคนงานไทยก็มีพรสวรรค์ ทางด้านพวกนี้ผมเคยไปทำงานอยู่ที่เซลล์สามปีเป็นเป็นทูตแรงงานอยู่ที่นู่นนะครับก็ไปเยี่ยมคนงานมีคนงานคนหนึ่งเขา เขาเขา เป็นที่รักของนายจ้างมากผมก็ถามว่าทำไมเนี่ยถึงรักนายจ้างบอกว่าเขาเป็นฟาร์มเลี้ยงนกกระจอกเทศ แกบอกว่าแกจะเจ๊งอยู่แล้วเพราะว่านกกระจอกเทศคลอดออกมาแล้วเนี่ยไม่เลี้ยงลูก
ครับ
จิกลูกตายหมด ก็กลุ้มใจก็ไปคุยกับคนงานตอนเย็นคนงานบอกไม่เห็นจะยากเลยพรุ่งนี้ก็ปล่อยไข่ไปตัวหนึ่งให้มันเลี้ยง
อืม
ก็ปล่อยไข่ไปตัวหนึ่งแล้วนกกระจอกเทศก็เดินตามไก่นึกว่าเป็นแม่เขากินก็รอด ฟาร์มเขารอดขึ้นมาเขาบอกว่าเนี่ยคนงานไทยเนี่ยอัจฉริยะ
ครับ อื
เนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นคนอิสราเอลก็ถึงชอบ
ครับ
ชอบคนงานไทยครับ
ไม่ใช่แค่แรงงานไทยที่ต้องการจะไปทำงานที่นั่นเท่านั้นแต่ว่าจริงๆตัวนายจ้างเองเนี่ยเขาก็มีความนิยมชมชอบกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่เป็นคนไทยเหมือนกัน
ครับครับก็จริงๆคนไทยทำงานอยู่ตรงไหนคนก็รักนะครับเราเป็นคนมีน้ำใจนะครับทำงานก็ คือไม่ได้คิดว่างานหมดแค่นี้ก็แค่นี้คือเราก็ดูจนครบจนจนสมบูรณ์แล้วก็เก็บของให้นายจ้างเรียบร้อยอย่างเงี้ยเพราะมันมีน้ำใจต่อเขาครับเขาเขาจะติดใจคนงานไทยครับ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่อาจจะมีบางท่านนะฮะที่มีความต้องการที่จะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ
ครับ
ถ้าจะให้หลักคิดหรือว่าหลักการในการที่จะเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศที่มันอาจจะมีความเปราะบางลักษณะแบบนี้เนี่ยท่านอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมฮะ
ครับ คือจริงๆไม่ไม่อยากให้ไม่อยากให้เดินทางไปด้วยตัวเองนะครับคือจริงๆจริงๆอยากที่จะให้ คนงานที่ประสงค์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยติดต่อกับโครงการจัดหางานซึ่งเป็นหลักนะครับเรามีเบอร์สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองนะครับคือบางทีท่านคิดว่าติดต่อทางราชการแล้วมันจะเยิ่นเย้อน่ารำคาญแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกอย่างจากความรอบคอบ ถ้าติดต่อผ่านกรมการจัดหางานแล้วเนี่ยท่านจะได้สบายใจว่างานที่ไปทำเนี่ยเป็นงานที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ปลอดภัยเดินทางกลับมาได้ครับ
ครับผมนะฮะก็ไปแบบมั่นคงอย่าเพิ่งใจร้อน
ครับ ครับ
นะฮะก็ดูดีๆสักหน่อยก็น่าจะสร้างความมั่นใจได้
ครับ ครับ
ครับผมอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันที่ เวลาจะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยควรที่จะมีติดไว้เนี่ยฮะ
ครับ
อยากให้ท่านฝากนะครับ
ก็ก็คือ Smart ที โอ อี เอ ที่ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยครับก็คือตัวเนี้ย คือจะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ติดต่อกระทรวงแรงงานทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกองทุนไม่ว่าจะเป็นการเรื่องถามปัญหาต่างๆหรือเรื่องร้องเรียนก็ตามแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการที่เข้าไปอยู่ในประเทศที่มีความเปราะบางเช่นอย่างประเทศอิสราเอลอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยการที่เราสามารถติดตามตัวได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากนะครับก็อยากจะเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับคนที่อยู่ในอิสราเอลตอนนี้ที่เป็นคนงานอยากให้เปิด แอปพลิเคชันให้ติดตามได้นะครับอนุญาตให้ติดตามได้มันจะทำให้เราสามารถเข้าถึงได้ท่านอยู่จุดไหนครับท่านไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปทำอะไรเราเพียงแต่จะการไปช่วยเหลือเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับแต่ถ้าเอาจริงๆก็คือต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยคือเวลามีแรงงานไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยคือเขาก็จะเหมือนต้องการความเป็นส่วนตัวอย่างนั้นไหมฮะ
ครับครับ
เขาก็เลย เลยส่วนหนึ่งปิดไว้
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าถ้ามีสถานการณ์แบบนี้เนี่ยควรที่จะ
ควรจะเปิดครับควรจะเปิดก็เหมือนใจเข้าใจเราเวลาเราโหลดแอปพลิเคชันที่เขาถามว่าให้ติดตามไหม <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะปิดสักนิดดีกว่านะครับคือเราก็ไม่รู้จะให้เขาติดตามทำไมแต่วันนี้ เชื่อผมนะครับโดยเฉพาะในประเทศอิสราเอลเปิดไว้นะครับเปิดไว้แล้วจะทำให้ท่านจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วพอถึงเวลาเราจะทราบและวางแผนได้ถูกต้องว่าท่านอยู่ตรงจุดไหนพอเวลาเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเราเข้าไปช่วยได้
ครับผม
นะครับ
นะฮะอันนี้ด้วยความเข้าใจนะฮะจากผู้บริหารนะจริงๆก็เข้าใจแหละท่านต้องการความเป็นส่วนตัวแต่ว่าในภาครัฐเองเนี่ยก็มีความห่วงใยก็อยากจะติด
ครับ ครับ วันนี้มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติของคุณเจตนะครับถ้าสถานการณ์ปกติเราก็ไม่ได้ไปไปเน้นย้ำอะไรมากเพราะว่าท่านก็มันก็มีความ
อืม
ส่วนตัวของท่านนะครับแต่ว่าวันนี้สถานการณ์มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติผมว่าท่านเปิดไว้เป็นประโยชน์กับตัวท่านมากกว่า
ครับผมนะฮะสุดท้ายครับช่องทางการติดต่อกับกระทรวงแรงงานทุกช่องทางเลยเผื่อว่าไปอยู่ในต่างประเทศนะมีปัญหาติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ คือจริงๆมันมันมี Facebook แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศทุกประเทศเราที่จะมีคนงานไทยอยู่เราจะมีสำนักงานแรงงานอยู่แล้วนะครับติดต่อผ่านทางสำนักงานแรงงานแล้วก็ผ่านทาง Facebook ที่อยู่ต่างประเทศเราก็จะมีรายกลุ่มของกระทรวงแรงงานอยู่แล้วครับตรงนั้นก็ติดต่อได้นะครับ
ครับสายดงสายด่วนได้หมดนะฮะทุกช่องทางเปิด
สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกนะครับก็ก็ติดต่อได้หมดครับไม่ต้องกังวลใจหรือติดต่อญาติถ้าญาติมาติดต่อทางเราก็ยังได้นะครับ
ครับ
บางทีคนงานติดต่อทางเราไม่สะดวกเนี่ยก็คุยกับญาติญาติก็มาคุยกับสำนักงานแรงงานที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ เราดำเนินการให้หมดครับไม่ไม่ได้ไม่ต้องกังวลใจครับ
ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะฮะก็อย่างที่ท่านรองปลัดยกตัวอย่างว่าแม้กระทั่งมาคอมเมนต์ใน Facebook เนี่ยบางทีผู้บริหารระดับสูงก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปฟัง feedback จากพี่น้องประชาชน
คือ อย่างคอมเมนต์ใน Facebook ต่างๆเนี่ยทางฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาจะปริ้นมาให้ดูนะครับว่าตรงไหนเป็นยังไงแล้วก็เราก็ดำเนินการแก้ไขครับสิ่งที่ท่านคอมเมนต์เนี่ยเราดำเนินการอยู่นะครับสิ่งที่เราจะให้เรื่องเกี่ยวกับชะลอการเดินทางนะครับเราเราเข้าใจถึงจิตใจท่านดีครับ
ครับผมวันนี้ชัดเจนทุกประเด็นมากๆขอบพระคุณท่านรองนะครับ
ครับ ครับผมครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้ครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบ